กาศที่โรงเรียนเทศบาลสี่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา นายประเสริฐบุญชัยสุขผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาหมายเลขสองนะครับกลุ่มโคราชชาติพัฒนาพร้อมกับทีมผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลลงพื้นที่หาเสียงโดยมีครูและนักเรียนรับฟังนโยบายการหาเสียงกว่า แปดร้อย คนโดยฝากข้อมูลให้นักเรียนนำไปให้ผู้ปกครองซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตัดสินใจเลือกตั้งทั้งนายกและสทของกลุ่มโคราชชาติพัฒนาครับ ส่วนบรรยากาศบ้านดอนมันตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามผู้สมัครทีมเทศบาลก้าวหน้าก็เร่งปราศัยหาเสียงโค้งสุดท้ายเลือกตั้งเทศบาลตำบลขามเรียงชูนโยบายประชาชนต้องมาก่อนหวังจะขอคะแนนเสียงจากชุมชนและนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
ตำบลขามเรียง ร่องวัดทุกหมู่บ้านครับพี่น้องครับนี่คือความจริงใจที่แบบนี้ครับ
ส่วนที่จังหวัดเลยจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองเลย
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้อง ชาวจังหวัดเลย โดยเฉพาะในเขตเทศบาล
โดยมีตัวแทนจากส่วนราชการต่างๆร่วมเดินรณรงค์เชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเพื่อที่จะเลือกตัวแทนมาบริหารและพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองครับ